เรามาถึงกรุงเทพมหานครแล้ว โอ้เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเลย เดี๋ยวเราจะไปกิน
ค่ะรายการเจด้าสตอรี่วันนี้เจด้าอยู่ที่ตลาดน้อยนะคะ จะพาเพื่อนๆไปกินเป็ดตุ๋นเจ้าท่านะคะ ของอาม่าน้อยค่ะ เปิดขายมาประมาณ 40-50 ปีแล้วนะคะเจด้าสตอรี่เจด้ารู้โลกรู้ไปกินเป็ดด้วยกันค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ตลาดน้อย
เอาสามถุงเดี๋ยวเผื่อคนเขาจะกิน
น้ำอาจารย์น้ำอ้อย101เขาเอาไปทำอะไรกินได้เลย
กินได้หลายอย่างเลยกินได้เลยครับผม
แต่วิธีกินมีอะไรบ้าง
เอาให้ชิมดู
อ๋อมีให้ชิม
ให้ชิมให้ชิม
อันนี้คือน้ำอ้อยก้อน
ใช่อ้อยก้อนใส่กระโปรงกาแฟมันเป็นยาแหละครับเอาชิมดู
อ๋อเหรออ๋อคุณยาด้วยพี่เคยกินไหม
เอา กินบ่อยนี่คนนี้กินบ่อย
ชิมบ่อยเลยเพิ่งจะเจอกันครั้งแรก
ชิมชิมชิม
นั่นน่ะชิมดู
อันนี้ถุงจากบาท
ถุงละ100จะแถมถุงน้อยให้
ถุงละ100ซื้อถุงหนึ่งแถมถุงหนึ่งป้าดใจดีแท้
แถมเลย นี่เลยดิ อร่อย อร่อยชิมดูชิมดู
ขอเบิ่ง
นั่นแหละ ที่หนึ่งมีคนเดียว
พาเพื่อนๆมาดู
นั่นแหละ
อันนี้อ้อยนะคะจาก 101
น้ำเพื่ออุดหนุน
อร่อย จะบอกว่ามันหวานแล้วมันหอมเนาะ
เอากินกับข้าวเหนียวเอาอร่อยเลย
หอม ยาม อร่อยอร่อยจิ้มจิ้มจิ้ม
ครับ ชิมชิมชิมหมด
พอท่านซื้อจิ้มหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้แซ่บแซ่บอยู่ เอาอันนี้
ร้อย
ถุงละ100นะเพื่อนๆอร่อยนะพี่นะ
เอาชิมไปเลยชิมไปเลย
อร่อยอร่อยไม่เคยกิน
เอาอีกร้อยไหมแถมให้ไง
ฮะ
นี่จะแถมให้เลย
แถมอีก
เอาโอเค ก็คือ200แถมถุงใหญ่ให้อีกอันหนึ่ง
โอเคโอเค
เขาคือว่าอีสานเก่งโอเคโอเค
คนใต้คนใต้
เราก็พูดอีสานได้เนาะ
นิดเดียวเป็นคนยโสธร
นี่แถมให้เลยครับไม่เป็นไร
โอ้ยก็นึกว่าแถมถุงใหญ่ให้ค่อย
ไม่ถึงนั้นเลยเหรอนะ
ไอ้ที่ชอบมันทุบใส่
เดี๋ยวใส่ถุง
เฉาก๊วยอร่อย
อ๋อใช่ใช่ใส่เฉาก๊วย
ใช่เฉาก๊วยอร่อย
อร่อยมากนะคะเพื่อนๆ ใส่กาแฟนะน่าจะอร่อย
ได้ผมกินทุกวันน่ะ ผมกินทุกวันเลยกาแฟดำแล้วก็ใส่น้ำอ้อย
ที่ใส่ก็สวยนะไอ้นี่อ้อยใช่ไหมเนี่ย
อ้อยเลยครับ
อยากได้อันนี้อ่ะ <laughs> นี่เอามาเยอะไหม
ก็เอามาเยอะอยู่
ขายหมดแล้ว
ก็ขายไปเรื่อยๆแหละครับนี่3 วันอยู่
3 วันหมดแล้ว
ส่วนมากคนเคยกินเนี่ยเขากินบ่อย
ไอพี่มาจาก101
จาก101คนทองครับ เจริญเจริญนะปีใหม่
ขายดีเด้อขายหมดหมดมันมาแห้งๆจะได้กลับบ้านไวๆ
สมพรสมพร เอาแล้วนะของหน่อยนะโอเค
ปล่อยจะไปใจเราแบบ
เอาไปกินนั่นๆก็ได้
เอาไปไว้ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปหา ต้องเดินตรงไป พี่ก็
โอ้นี่อาม่าหั่นเองเลย <laughs> ต้องให้ผู้
อาม่าหั่นมากี่ปีแล้วอะ
อ่านมา40 กว่าปีแล้ว
เท่าอายุหนูเลย
อ๋อ
เหรอ
หั่นมาเท่าอายุหนูเลย
ใช่40 กว่าแล้ว
ต้องหั่นเองทุกจานเอง
จ้า อยากทานอะไรบอกมาหาได้แค่
อ๋ออยากทานอะไรบอกมาทำมา เดี๋ยวรอฝีมือม่าหั่นละ
40 กว่าปี โอ
ตั้งแต่สาวหั่นจนแก่
้
ตอนนี้ก็ยังไม่แก
ก็ไม่ยอมเลิกสักที
่
ลูกๆให้เลิกไม่เลิก
ทำไมเขากลัวเหนื่อยไงกลัวมาเหนื่อย
อ่ะ
กลัวมาเหนื่อย
คนอื่นเขาอยากได้ไม่มี เรามีเขาอยากจะเรียกให้เลิก
มีความสุขนะในการนั่งหั่นอยู่ก่อน
ก็ความสุขคนละแบบอ่ะ
ลูกค้าประจำ หั่นอยู่ ดีนะเพื่อนๆดูมาหั่นนะคะความเชี่ยวชาญ
หนาเลยนะหั่นหนาชิ้นหนาน่ากิน
เห็นหนานะร้านนี้เป็นเป็ดไม่ใช่บางๆกระดาษ
โอ้
มีดต้องคมนี่มีดไม่คม
อืม
คนรับมีดยังไม่มาเลย
อ๋อต้องมีการรับมีดเจ้าประจำ ให้มือคมี
ม ค่ะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
วันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
อ๋อปิดวันอาทิตย์ เพราะว่า ลูกค้าที่กรมก็เยอะเนาะ อ๋อตรงนี้วิทยาลัยสารพัดช่างศรีอยุธยา
ใช่ใช่
ดูพี่เขาด้วยนะคะ เราสั่งเป็ดกับไส้เป็ดไปด้วย
ถ่ายคนสับบ้าง
ขายคนขับบ้างใช่ไหม
อ๋ออันนี้สับอ๋อนี่ปรุง โอ้เนื้อตัวใหญ่
เอาแต่แล้ว ดูแล้วมันจ่อย
นี่ ดอกบัวชัว
แล้วนี่น้ำจิ้ม พรรคอะไรคะ พรรคอนาคตใหม่แตกต่างจากพรรคอื่นยังไงนโยบาย ศิลปินอยากรู้ว่านโยบายเป็นยังไง
นโยบายเหรอตอนนี้หลักๆของเราที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดคือเรื่องการกระจายอำนาจแล้วก็เรื่องรัฐสวัสดิการอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็สำคัญกว่านั้นคือเราอะมีคนการเมืองรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่ว่าลูกหลานนักการเมืองมาทำอยู่ตระกูลนี้แล้วก็เข้ามาแล้ว
นี่มีกระเฉดนะคะ จะบอกว่ามีกระเฉด มีหมูมีกุ้ง มีเป็ด นี่ มีหมูเพื่อนๆมีกุ้ง มีปลาหมึก น่ากินนี่หมี่กระเฉดนะเพื่อนๆก็อันนี้เป็ดนะคะเป็ดให้ดูเป็ดน่ากินนะคะมีไส้นะคะ อันนี้ไส้เป็ดนะมีเลือด เป็ดเป็นชิ้นๆเลย แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ น้องขอข้าวถ้วยหนึ่งจ้า ข้าวกับน้ำยังไม่ได้ เดี๋ยวจะกินเป็ด เป็ดนุ่ม
เออ
น้ำราดอร่อย ใช่เป็ด ขอชิมหมี่ ชิมหมี่ก่อนนะอ่ะขอใส่นะ ขอชิมหมี่ อร่อย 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 ปลาหมึกด้วยเนี่ยนะ ชอบหมี่กระเฉดมาก
สามบน จานเดียวอันนั้นมันห่านดูจาน เนี่ยห่านของจานน่ะ บน แต่เป็ดอะสามบน
อันนี้มือผัดหมี่กระเฉดใช่ไหมครับเนี่ยฝั่งนี้ <laughs> วันนี้มีแบบตามสั่งด้วย อ๋อ นี่แบบมีแบบตามสั่งด้วยนะ นี่เรียกอะไรอ่ะ หวานผัดกุ้งอ๋อจานใหญ่มากอันนั้นผัดอะไรครับ
ข้าวกระเทียมพริกไทยครับ
อ๋อ อ๋อ นี่มันเป็นแบบเป็นอาหารตามสั่งด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพริกไทย
มีทุกอย่างนะครับพี่
มีทุกอย่างอ๋อเมื่อกี้นี่ไปกินไอ้เป็ดมาอร่อย อร่อยมาก ผัดกระเฉดก็อร่อย
เราข้าวราดเลยเนี่ยได้
อันนี้เป็นหมูกระเทียมนะครับ อ๋อไม่ใช่หมูกระเทียม อ๋อเป็น มีกุ้งด้วย
ครับ
นี่ กลับบ้านด้วย
อร่อยนี่กินแล้วจะสวยเหมือนกันปะ
โอ้ยขอบคุณ
เดี๋ยวถ่ายรูปกับม่าก่อน
ได้เลยจ้ะ
อันนี้อาม่าน้อยนะคะ
มาหน่อย
อาม่าน้อย
ครับ
มีกระเฉด
เอาเร็วๆคุย
ต้องคุยกับกล้อง
ครับ
จะถ่ายไม่ถ่าย
<laughs>
อ๋อนี่อาม่าน้อย
เอาไล่ไล่ไล่
อ๋อแล้วต้องไลค์ให้ด้วย
ต้องไลน์ให้ด้วยที่ร้าน
เพื่อนๆนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะ ดูรายการเจด้าสตอรี่ด้วยนะคะอาม่าน้อยบอกว่ากดไลค์ให้ด้วย
จ้า
ทันสมัยสุดๆ
ถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้เลย อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมาก
ถูกใจหรือเปลา
อ่ร่อยมาก เดี๋ยวแวะมากินอีกนะคะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะคะมาค่ะสุขภาพแข็งแรงนะ
ลูกดีค่ะ จ้า
ใช่ครับ
พี่คะกลางคืนมีฝันเด็ดกระเฉดบ้างไหมคะนอนหลับอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะ
<laughs> ครับเยอะมากครับเยอะมาก
ทอดหมดทุกวัน
ก็ใหม่ทุกวันใหม่ทุกวัน
ร้านเปิดกี่โมงคะเนี่ย
8:30ถึงบ่ายสามครึ่งครับ
อ๋อ 8:30เพื่อนๆว่ามากินได้นะคะอยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยสารพัดช่างสี่พระยานะคะ
ใช่ครับ
หรือว่าจอดรถที่ริเวอร์ซิตี้ก็มาทางนี้ได้เลย
เลยกรมเจ้าท่ามานิดเดียว
เลยกรมเจ้าท่า
วันอาทิตย์หยุดนะครับ
ครับ
วันจันทร์ถึงเสาร์
ผ่านมาเป็นรถปั่นจักรยาน
ใช่ครับแต่ว่าเสาร์คนก็เยอะเพราะแถวนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวปั่นจักรยาน
ใช่ครับใช่ครับวันเสาร์ก็คนเยอะเหมือนกัน
นี่นะคะ อร่อยแน่นอนเฮียผัดปีกระเฉดอร่อยมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะเฮียนะสวัสดีค่ะอาม่าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอกาสหน้ามาอุดหนุนใหม่นะครับ
ได้ค่ะมาแสดงงานริเวอร์บ่อย
ครับผมขอบคุณครับ
ตามซอกตามซอยนะคะของตลาดน้อยเนี่ยก็จะมีของกินนะคะซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆซึ่งเป็นเจ้าเก่าแก่นะคะเพราะว่าย่านนี้จะเป็นคนจีนมาอยู่เยอะนะคะแล้วก็มีฝีมือในการปรุงอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดู ว่าร้านอื่นมีอะไรให้เรากินอีกนะคะไปกัน